เมื่อฉันอบรมทั้งวัน
โอ๊ยเมื่อยจังเลย
เป็นไรคุณยุ้ย
เหนื่อยดินั่งจ้องคอมทั้งวันนั่งพิมพ์งานทั้งวัน
คุณทำงานหนักเหรอคุณทำงานหนักเหรอ
อืม
มานี่
วันนี้จะมาแนะนำท่าฤๅษีดัดตน ท่าแก้เกียรช่วยบริหารส่วนแขน ยืดเหยียดกล้ามเนื้อ บรรเทาอาการปวดเมื่อย เริ่มด้วยท่าเตรียม ประสานมือเข้าหากัน ยืดออกไปทางด้านซ้าย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แล้วกลับอยู่ในท่าเตรียม ยืดออกไปทางขวา หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แล้วกลับไปอยู่ในท่าเตรียม ยืดออกไปข้างหน้า หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แล้วกลับอยู่ในท่าเตรียม ยืดออกไปด้านบน หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ จากนั้นลดแขนลงมา ให้มือทั้งสองข้าง พักไว้บนศีรษะ ในลักษณะหงายมือ แล้วกลับมาอยู่ในท่าเตรียม ทำซ้ำแบบนี้ 5-10 ครั้ง